โอเค กินฟางนางลืมจ้าจัดมาเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค โอเคขอบคุณครับ กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แต่บัวริม เขาริมริมเจ้าแต่กอเสียบใจกันหนึ่งวันก็พอพนอไม่ทันข้ามคืนและกลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมากล้ำกลืน เจ้าทิ้งคันไหน ทิ้งวัวจึงได้ไปคืนแต่เดี๋ยวนี้ ฉันยืนสามชื่นเจ้าลืมดงตาลเคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์และจอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง ขอเสียงหน่อยเร็ว ครับครับอ๋อคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ โอ้ ซื้อหน้าหนาวให้ด้วยเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันถึงแล้วแม่เหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์และจอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพรขอบคุณครับคนสวย เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่อ่า ขอบคุณครับ โอ้โห ซื้อมาให้ด้วยได้แม่ มามา โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับแม่ มาช่วยช่วยกันทำมาหากินนะแม่มาขอบคุณครับ เอาแม่ลองไปดูดนะแม่ อะไรนะอยากสบตาโอ้โห ขอบคุณครับ ครับมาแหละโอ้โหขอบคุณครับข้างหลังน่ารักมากขอบคุณครับ มือเริ่มไม่เย็นมือเริ่มเหนียวแล้วครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ